Vlog ไปเดินเล่นหนึ่งวันกับเพื่อนที่อังกฤษค่ะ วันนี้อากาศดีท้องฟ้าโปร่งนะคะ นานทีจะมีนะคะ เราก็เลยจะไปเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการดู YouTube นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าสดยังไม่ได้แต่งหน้า อันนี้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็กำลังจะออกไปข้างนอก ซึ่งการเห็นแดดในประเทศอังกฤษเนี่ยก็คือแบบที่สุดทุกคน แต่ว่าลมแรงเหมือนเดิมนะคะ ดูสภาพผมนะคะ ทุกคน เนี่ยท้องฟ้าสวยมาก ก็คือเริ่มแรกนะคะ ไปรอเพื่อนก่อนนะคะ นี่ก็คือเดินเข้าห้างเนาะ ห้างที่นี่ก็จะเป็นแบบสองชั้นเนาะ ไม่ได้แบบเออสูงอะไรมาก อันนี้ก็เป็นนกนะคะ นกเยอะมาก เริ่มต้นด้วยนะคะช็อปของกินที่ร้านอ่าเอเชียนะคะ นี่ข้าวใดๆเอ่ยนะคะ กันเคยทำคลิปเกี่ยวกับร้านนี้ไว้แล้วนะคะ ใครอยากดูก็ลองย้อนไปดูได้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราซื้อนะคะ ก็จะมีข้าวแล้วก็ผักนะคะ ไว้ทำชาบูกินเนาะ ตอนนี้ก็คือเจอเพื่อนแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนมาช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ อันนี้คือน่ารักมากทุกคน แล้วคืออันนี้นะคะก็คือมากินต่อนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูที่เราซื้อกับเพื่อน เป็นโอริโอนะคะ